สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะ อยู่ด้วยกันกับเกม Valiant Force 2 อีกเช่นเคยนะครับผมทำช่วงนี้ทำคลิป detail เรื่องเกมนี้ออกมารัวๆเลยเพราะว่ากูติดยังไงล่ะนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเดินทางของมือใหม่นะครับหมายถึงว่าผู้ที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยน้องใหม่สำหรับเกมนี้เนี่ย ควรจะทำอะไรบ้าง ควรจะโฟกัสเรื่องอะไรบ้าง แล้วทันไหมไม่ทันไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน เอาเรื่องทันก่อนนะ เพราะว่าแบบบางคนเข้ามาเพิ่งจะ ได้เข้ามาลองเกมนี้แล้วแบบ ก็จะมีคนอื่นที่เขาเล่นมาไกลแล้วอะไรเงี้ยนะประมาณอาทิตย์กว่า อันนี้ตามมาน้องน้องใหม่ตามมาทีหลังประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยจะทำตัวยังไงจะทันไหมพี่อะไรเงี้ย หรือว่าหนูไม่เล่นแล้วไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าน้องใหม่เนี่ย ก็เล่นได้นะ เกมนี้มันเป็นเกมที่เล่นกับตัวเองหมายถึงว่าเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเป็นเกม tactic มันไม่ได้ต้องไปแข่งกับใคร ยิ่งมีคนไปไกลๆแล้วอ่ะยิ่งดี เพราะว่าถ้าเรามีเพื่อน เราสามารถขอเป็นเพื่อนเขาได้เนี่ย เราจะมีตัวที่เลเวลสูงๆอ่ะมาช่วยเราในการผ่านด่านนะครับ มันจะดีมาก คล้ายๆ Eversoul แหละ แต่ว่าเงื่อนไขในการเรียกมาใช้มันก็จะคนละแบบกันเนาะ มันไม่ใช่แบบ Eversoul มันจะคล้ายๆแบบว่าหยิบมาใช้เลยเลยเข้ามาเอามาเข้าทีม แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราต้องจัดทีมก่อน ถ้าตัวใดตัวหนึ่งในทีมเราตาย ตัว support ของเพื่อนที่เราเลือกมาน่ะ มันจะเด้งเข้ามานะครับผม โอเคนะฮะ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรก ข้อแรกนะครับที่มือใหม่ควรจะรู้เนาะคือตัวละครที่เราควรมีใน ID นะครับผม ผมจะอธิบาย role แล้วก็ตัวละครที่ดีให้ฟังก่อนละกันนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 5 role 5-6 role นี่แหละนะ ก็จะมี Guardian สาย tank นะครับแชมเปี้ยนจะเป็นสายโจมตีShadow เป็นโจมตีนะครับ Mythic ก็จะเป็นโจมตีเหมือนกัน Healer เป็นสาย sup แล้วก็ Ranger โจมตี เอาแค่นี้มีแท้งมีโจมตีมี sup นะครับ เนาะจริงๆ มันมีได้ 2 แบบนะ เพื่อนๆ เล่นสามารถเล่นตัวอวยเลยก็ได้เราชอบ character ตัวไหน art ตัวไหนเอามาเล่นมันเล่นได้หมดครับ มันไม่ต้องก็ได้ แค่มันจะผ่านด่านยากมากไหม หรือจะง่ายกว่าไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่ติด tier ติด top tier หรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันกับสายแท้งเนาะผมจะบอกแค่ว่าตัวไหนที่ดี มากๆในเกมนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถเอาไปผ่านด่านได้ง่ายๆเนาะแต่ตัวอื่นก็เล่นได้จริงๆนะครับ ตัวที่ดีที่สุดนะครับสำหรับแท้งนะฮะคืออัลติมานะครับ และ เฟนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ย ผมจะทำคลิปอีกอันนึงขึ้นมานะครับ เป็นเหมือนกับว่า ตัวเนี้ยดียังไงควรไปสายไหน เพราะว่ามันจะมี job ต่อ มันจะเป็นเหมือน job แรก class 1 class 2 class 3ประมาณเนี้ย นะครับเดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆเนี่ยมันจะเป็น class 1 class 2 class 3หรือว่า class 1 class 2 class 3 class 1 class 2 class 3แยกสายได้ คล้ายๆ Rack อะ Rack ก็จะมีสมมุติว่าเป็น Swordsman มาก่อนใช่ไหมเป็น Swordsman มาก่อน แล้วก็สามารถเลือกจะเป็น Knight หรือเป็น Crusader ก็ได้ แล้วก็ไอ้พวก Knight กับ Crusader เป็นคลาส2ใช่ไหมพอกระโดดกระเถิบขึ้นไปเป็นคลาส3ก็จะเป็น Lord Knight กับ Paladin หรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับ เนาะโอเคสำหรับ Guardian นะครับ ทีมแท้งเนาะดีสุดคืออัลติมากับเฟย์นะครับ2ตัวตัวไหนก็ได้เนาะ ตัวต่อไปนะครับสายแชมเปี้ยนนะฮะดีสุดนะครับวินเซนต์แน่นอนจบตัวเดียวจบครบในหนึ่งเดียวนะครับ ที่เหลือไม่ต้อง นะฮะ Shadow นะครับสายแอดเนาะดีสุดมีมิอุนะครับ มีเจนนี่นะครับเจนนี่นี่แถมแจกฟรีแล้วนะ ยังไงก็ได้นะครับ แค่นี้ผมเอาแค่นี้แหละ นะครับ ขอ ต่อไปเป็น Mythic นะครับ เป็นสายเวทเนาะดีสุดนะครับ เมเดลีนนะครับ แค่นี้แหละ <laughs> จบผ่าน นะครับ healer ดีสุดนะครับ เป็น SSR ตัวนี้อิมิเลียนะครับ heal ดีสุดนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ SR พวกนี้ได้นะครับ แต่จริงๆทีมผมไม่มี heal เลยนะ ก็ยังเล่นได้นะครับ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะตัว heal ก็เล่นยากนิดหน่อยแต่ก็เล่นได้นะครับ สายธนูดีสุดนะครับ ตัวนี้อีเดนนะครับ หรือซิเบล่าได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่มีจะใช้โลล่าหรือ เอสเทเรียก็ได้ น้องดีเหมือนกันแต่ความหลากหลายจะหลากหลายมากกว่า คืออีเดนอ่ะยิงแรงสุด อีเดนเนี่ยยิงยิงทีที่แตกนะครับ แต่ว่า2ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ สายยิงบ้าง summon บ้าง ก็เอาไว้เป็นเล่นแบบ แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนการเล่นยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็อย่างที่บอกว่าตอนที่เราเลือกจะเล่นเกมนี้เลือก ID เนี่ยเราควรจะ reroll หาตัวเหล่านี้ก่อนนะครับ แท้ง2ตัวที่บอกนะครับอัลติมากับเฟย์แชมเปี้ยนวินเซนต์ Shadow มิอุกับเจนนี่เจนนี่ไม่ต้องนะครับหามิอุตัวเดียวพอเนาะ Mythic แมเดลีนนะครับ healer เอมิเลียตัวนี้ แล้วก็ Ranger นะครับเป็น อีเดนนะฮะหรือว่าซิเบล่าก็ได้นะครับ คู่นี้นะครับโอเคก็ผมเข้าใจแหละบางทีการ summon roll เนี่ยมันอาจจะพึ่งดวงเยอะนะครับ หายากบางทีรีมาหลาย ID แล้วเนี่ย ก็ไม่ออกตัวที่อยากจะได้สักทีตัวอวยสักทีหรือว่าไม่ออกตัวที่มันเก่งๆแล้วทีพี่ทำไงก็แนะนำว่าไปซื้อเอาตามเพจซื้อขายนะครับ ก็ระวังด้วยยังไงก็ผ่านกลางอ่ะน่าจะดีสุด นะครับผ่านซื้อขายผ่านแอดมินกลางอ่ะจะดี นะฮะ ก็ หลังจากตัวละครที่ควรมีนะครับ ได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยได้ทีม ได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจัดทีมถูกไหมฮะ เราก็จะมาอยู่ที่การจัดทีมนะมันจะจัดยังไงพี่มันจะงงๆนะว่าแบบ กูควรจะจัดยังไงดีว่าให้มัน ตีกันเป็นทอดๆหรือยังไงเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาจัดกันให้ดูนะครับ เรารีมูฟออกไปก่อนนะฮะไอ้ด้านซ้ายนี่ไม่ต้องสนใจนะครับ เอาออกก่อน เราเริ่มแบบโล่งๆเลยเนาะ สมมุตินะครับ เริ่มมาเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆสังเกตก่อนว่า ผมหยิบมา1ตัวก่อนละกัน เมื่อจะสังเกตว่าตัวอัลติมาเนี่ย จะเห็นรูปสีกลมๆรูปหัวใจสีเขียวอยู่ด้านขวาบนเห็นไหม บางครั้งมันก็จะมีแง่ง ออกมาจากตัวอัลติมาเป็นเขียวเข้มด้านล่างกับด้านขวา ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมจะเรียกเป็น กลมเขียวกับ แง่งเขียวเข้มนะ กลมเขียวกับแง่งเขียวเข้มเป็นของอัลติมานะครับ อย่างถ้าเป็นของวินเซนต์อย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่ากลมเขียวแง่งเขียวเข้มเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแมเดลีนจะเรียกว่ากลมชมพูแง่งขาว เอางี้ง่ายๆนะครับเนาะ ไม่งงนะไม่งงนะผมหวังว่าจะอธิบายแบบไม่งงนะ โอเคนะครับ เริ่มมาเรา ก็เริ่มมาจากวางตัวแท้งก่อน เพราะว่ายังไงทีมต้องมีแท้งถูกไหม ทีนี้เนี่ยเราจะลิงก์กันยังไงล่ะ แบบไหนดีลิงก์ยังไงดี ทีนี้เนี่ยเราต้องมาหาแล้วว่า ทำยังไงถึงจะเกิดลิงก์ได้ การเกิดลิงก์ได้ก็ต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมหาตัว ให้ดูตัวนี้ชึบ เพื่อนๆจะเห็นว่า อาร์ติมามันเกิดลิงก์กับ เอสทีเรียนะครับ เนื่องจากเอสทีเรียเป็นกลมเขียวเข้มและแง่งเขียวอ่อน ซึ่งจะไปแปะได้พอดีกับกลมเขียวอ่อนกับแง่งเขียวเข้มของอาร์ติมา มันจะสลับกันนึกออกปะ ถ้า อาร์ติมามีแง่งเขียวออกไปทางไหน ให้หาตัวที่มีกลมเขียว มาวางไว้ฝั่งนั้นนะครับอย่างสมมุติว่าถ้า ผมเอาตัวนี้ได้ อย่างเงี้ยมันจะไม่จะเห็นว่ามันไม่ได้ลิงก์เหมือนกับที่ลิงก์อัลติมา เอาอีลิสมาลิงก์กับ เอสทีเรียเนี่ย มันจะไม่ได้ลิงก์เหมือนกับอัลติมา คือมันจะมีลิงก์แค่เส้นทางเดียว เนื่องจาก เอสทีเรีย เอ้ยผิดอลิสเนี่ยเป็นกลมขาวแต่แง่งเขียวเข้ม แต่ว่า เอสทีเรียเนี่ยเป็นกลมเขียวเข้มแต่แง่งเขียวอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลิงก์ได้แค่ การที่ลิงก์เอสทีเรียไปหา เอ้ย ลิงก์เอลิสไปหาเอสทีเรียเท่านั้นนะครับ ลิงก์เอลิสไปหาเอสทีเรียเท่านั้น มันจะไม่มีการลิงก์ความ ข้อดีจากเอสทีเรียไปหาเอลิสนะครับ อย่างที่เห็นอ่ะมันจะเป็นดำข้างแล้วก็เป็นสีข้าง แต่ถ้าลิงก์แบบดีทั้งคู่อ่ะก็จะเป็น สีแบบไปกลับนะครับ แบบนี้พอเข้าใจวิธีการลิงก์ไหม ถ้าให้ดีสุดอ่ะก็คือเป็นแบบนี้เป็นแบบมีสีสองข้าง แต่ถ้าทำเท่าที่ทำได้อ่ะก็คือเป็นสีแบบ แค่ลิงก์อันเดียวก็พอนะครับผมจะลิงก์ให้ดูแบบเทพๆเลยนะ เอาออกก่อน โอเค ลิงก์แบบเทพๆมันจะมี ตัวนี้ นี้ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลุงซามูไรมั้ง ไม่แน่ใจมีไหมนะนี่ อะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบว่ามันจะลิงก์เยอะมากนะครับ เดี๋ยวนะผมหาดีๆแป๊บหนึ่ง อันนี้ขาลง เขียวอ่อน เอาว่าถ้าแบบมันจะมี อุปกรณ์ของให้สามารถ บิดแง่งได้อะสมมุติว่า อัลติมามันเป็นแง่งออกขวาก็ลงล่างถูกป่ะมันจะมีอุปกรณ์สามารถกดแล้วจะทำให้ ไอ้แง่งเนี่ยกลายเป็นแนวอื่นแทนได้นะครับแล้วก็ค่อยไปใช้ทำให้มันจะได้ลิงก์แบบรวมๆเนาะแค่ลิงก์แค่นี้ก็เทพแล้วนะเห็นป่ะแล้วที่เหลือเราก็หาอะไรมาใส่ก็ได้อย่างนี้มาใส่ตึ๊บ เราก็จะได้ลิงก์ที่ สวยงามนะครับแล้วก็สามารถมากดดูได้ว่า อะไรทำตัวไหนทำอะไรจะทำให้เกิดลิงก์ไปหาใครอะไรเงี้ยนะก็จะลิงก์เยอะมากนะครับเหมือนกับเรากดตาเดียวอ่ะถ้าเราทำ trigger ได้นะตาเดียวอ่ะมันก็จะ ส่งลิงก์ไปให้ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นทำ กริยาต่างๆยิงเอย debuff เอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่น สมมุติแล้วกันอัลติมานะครับมันเขียนว่า เมื่อตัวนี้ได้รับ heal นะครับจะมีโอกาส 57% ในการ trigger ลิงก์นี้ แล้วก็เห็นเลข2ข้างบนไหมมันหมายความว่า1รอบอะมันจะ trigger ได้2ครั้งนะครับก็คือถ้าตัวนี้ถูก heal 2ครั้งมันจะ trigger ความสามารถด้านล่างเนี่ยนะครับมันก็คือ บอกให้เพื่อนๆเนี่ยโจมตีเป็นพลัง 54% ของ damage ที่มีนะครับใน ระยะที่มีนะ ประมาณนั้นนะครับก็คือถ้าตัวนี้ได้ heal วิไปไหนละ ชอบหลุด ถ้าตัวนี้ได้ heal นะครับตัวอื่นก็จะได้โจมตีนั้นท่านอย่างนั้นเองนะครับ ดูในนี้ได้หาก่อนอย่างเงี้ย ถ้าตัวนี้ได้ heal ก็จะมีทั้ง 57% ตัวนี้ได้โจมตีพอตัวนี้ได้โจมตีตัวนี้ก็จะได้โจมตีต่อถัดไปเรื่อยๆนะครับโอกาสก็ 60% แถวๆนี้ มันก็จะลิงก์กันดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดิ้งมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูทีมที่ผมลิงก์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนาะ ทีมนี้นะครับ มันอาจจะดูงงๆหน่อยนะ แต่ก็คือใช้ทีมนี้มาตลอดเนาะก็จะมีลิงก์ ตัวอาติมาไปหาเจนนี่นะครับเจนนี่ไปหามิอุ เจนนี่ไปหาอีเดนแล้วก็อีเดนไปหาเมเดลีนประมาณนี้เนาะ ส่วนการ์ดนะครับการ์ดด้านข้างเนี่ยการ์ดพวกเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับ action เสริมอย่าง การ์ด สำหรับ heal การ์ดสำหรับสร้างโล่ การ์ดสำหรับ buff โจมตีนะครับ สามารถใส่ได้ พวกนี้ฟรีนะ พวกนี้ฟรีนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่เกิดการลิงก์กันเกิดขึ้น ในตัวละครเนี่ยแบบทำ action แล้วก็ลิงก์ปิ้ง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 ไปมาเนี่ย มันจะสะสมเกจของการใช้การ์ดพวกนี้ อย่างการ์ดตัวเนี้ย มันบอกว่าใช้ cost 4เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถ้าเรามีการลิงก์เกิดขึ้นมากกว่า 4 ครั้งเนี่ย เราก็จะได้ cost มา 4 นะครับ แล้วก็เอา cost ตัวเนี้ยมาใช้การ์ดตัวนี้ได้ แต่ก็จะติด cooldown ด้วยนะ อย่าลืม ใช้แล้วก็จะติด cooldown 7 turn บ้าง เยอะอะมันบางอันมันก็เยอะ5 turn 7 turn อะไรเงี้ย ก็จะใช้ก็คิดดีๆก่อนเนาะ โอเค เรื่องการจัดทีมลิงก์กับการ์ดจะมีแค่นี้นะครับ ส่วนความสามารถอะไรเนี่ย ผมอธิบายได้ไม่หมดหรอกนะ เพื่อนๆต้องไป ดูเอาเองว่าแบบตัวนี้ลิงก์ทำอะไรได้ ตัวนี้จะ trigger ลิงก์ได้ยังไงนะครับ ประมาณนี้ หลังจากลิงก์ทีมและก็การ์ดแล้วเนี่ย เราควรจะรู้อะไรอีกนะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ขั้นแรกก่อนละกัน เอาแค่ขั้นแรก ขั้นแรกๆ อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยจะหาได้จาก ตามด่านเนาะ ผมว่าถ้าจำไม่ผิดจะด่าน 2 หรือด่าน 3เนี่ยแหละ ตามด่านเล็กคู่นะ อย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเห็นว่ามีอุปกรณ์สวมใส่นะครับ drop จากด่านนี้ เนาะ ก็ตามหาไปนะครับ ค่อยๆหาไป ด่าน 2 ด่าน 4 ด่านเลขคู่นั่นแหละ ทีนี้เนี่ยมันมี เซตยังไงบ้าง มันเป็นอุปกรณ์นะ มันก็จะมีเซต มันจะมี 1 ตัวเนี่ยจะใส่ 6 ชิ้น มีหมวก มีเกราะ มีดาบ มีอาวุธรองนะครับ accessory แล้วก็ผ้าคลุม นะ ทีนี้เรามาดูว่า มีเซตอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่น มันจะเริ่มอย่างนี้ คือแรกๆอ่ะ โซน chapter แรกๆอ่ะ มันจะ drop ของ R R ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นป่ะ เป็นขอบฟ้า แล้วก็ พอไปเยอะๆสักด่าน 9 chapter 9 มันจะ drop ของ R บวก จะเห็นว่าเป็นขอบแบบขอบที่มีเรืองแสงอ่ะ อันนี้คือ R บวกนะครับ แล้วก็พอผ่านไปสัก chapter เท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจอ่ะ 10